เรากำลังตามหา อีกครึ่งของหัวใจ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Noriko Channel กับนัท Noriko ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Lego Jurassic World เกมเดิมเพิ่มเติมคือ Part สิบเอ็ด นะคะ และวันนี้จะมาต่อกันที่ประตู Jurassic Park 3 ค่ะ ลุยกันโลด จงเปิด พุ่งเลย
Doctor Grant.
ฮ่าดรแกรน
I give you the resonating chamber of a Velociraptor.
เอ่อ ผมจะให้กล่องเสียงกับคุณนะฮะ กล่องเสียงแรปเตอร์
This is brilliant.
โอ้เยี่ยมยอดมากเลย ขอบคุณนะ แต่เราต้องพับโครงการนี้ไปอีกสองอาทิตย์ สี่อาทิตย์
Doctor Grant?
ดรแกน
Kirby. Kirby Enterprises.
อ่า ผมเคอร์บี้เอ็นเตอร์ไพรส์นะฮะ
Amanda and I just love the outdoors.
อ่า ตอนนี้
Heck, we've been on just about every adventure tour they can come up with.
เรามีการผจญภัย ครั้งใหม่ นะผมอยากให้คุณไป ร่วมทีมด้วย
I've chartered an airplane to fly us over Isla Sorna,
ที่เกาะอิส ลาโซนา
and we'd like you to be our guide. And of course, we'd love to make a contribution to your research here.
เอ่อ ตอน นี้เราอยากได้ไกด์พิเศษนะฮะ เรา เลย ขอร้องคุณเงินฟาดหัว และก็บินไปที่เกาะอิสลาโซนานะคะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อู้ เอเลน อาลัน
Doctor Grant?
ดรแกลน
I think they're looking for something.
เอ่อ ตอนนี้ผมคิดว่าเขากำลังหาอะไรอยู่นะฮะ เอริก เบน เอริก
What are they doing?
อ่า เขา กำลังทำอะไรนะฮะ
They're setting up a perimeter to make the place safe.
เหมือนว่าตอนนี้เราถึงที่ปลอดภัยแล้ว มันปลอดภัยตรงไหนไม่ทราบ ผมว่าคุณต้องอยู่ในเครื่องบิน และมันเป็นความคิดที่แย่มากที่คุณจะตะโกนในเกาะนี้นะ
What about the other guy?
เอ่อ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นสักอย่างนะ เหมือนเขากำลังวิ่งหนีอะไรอยู่ โอ้โห ดิฟ ดิฟ ถอยหลัง เฮ้ ตัวอะไร อ่า ออกไป ออกไปชิว เครื่องบินกำลังตกค่ะ โครม
Who has the satellite phone?
อ่า วิทยุสื่อสารอยู่ไหน อยู่นี่ อุ๊ปส์ และตอนนี้เราหนีการไล่ล่าของเจ้าไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะ เท่าที่นัทเห็นน่าจะเป็นเจ้าใบเลื่อยนะคะ และเครื่องบินก็ตกค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในป่า อีกแล้วครับท่าน ตรงนี้คือ เลโก้คิดไม่เกี่ยวอะไรกันเลย และตรงนี้คือ ต้องใช้คนนี้ใช่ไหม ปาบ แล้วก็ ฮุก ดึง จื้อ ล่วงนะ ได้อะไรมา ประกอบ แฮ่เป็นที่เลือก chapter นะคะ โอเค รอดแล้วนะ และเรามาลุยกันต่อเลย อู้อะไรเนี่ย มีสะพานขาดด้วยนะคะตรงนี้ แต่เราจะไม่ไปนะ และตรงนี้ ตรงนี้คือทางออกนะ ไม่เป็นไร งั้นเราลุยกันที่ chapter แรกเลยกับประตู Jurassic Park 3 นะคะ กับ chapter แรกคือ Spinosaurus Escape นะคะ อ๋อ เจ้าใบเลื่อยนั่นเองนะคะ ชื่อ Spinosaurus ค่ะ งั้น ลุยโลด มาถึงหน้าเราก็วิ่งหนีเลยนะ แม่ มีการเรอเล็กน้อย และมันก็จะงาบเรา ตัวบัลเลอร์ และตอนนี้นะเป็นการวิ่งที่ไม่มีจุดหมายเลย ซ้ายทีขวาทีนะ โอ้ชน โอ้ชนกิ่งไม้ต่างหาก รอดไหม ไม่รอด ฮ่าฮ่า โอ้โหและนอกจากเราจะต้องหนีเจ้าใบเลื่อยแล้วนั้น เราต้องหนีกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ เจ้าตัวอ่าภาคที่สองอะอู้เยอะจังวะ ปัดมือมีเรองับ อย่าพึ่งหูเกือบเจียวตูด อย่าพึ่ง รอก่อน ขอหายใจหายคอแป๊บ มาปุ๊บ chapter แรกนะ เอาละ โอ้แต่จบไปแล้วนะคะกับ chapter แรกค่ะ Spinosaurus Escape ค่ะ จบไปอย่างงงๆนะ โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า chapter ต่อไปนะคะ Spinosaurus versus T-Rex ค่ะเป็นการ
You let a twelve-year-old go parasailing alone?
ต่อสู้กัน เอ่อเขาอายุ สิบสองปี
Ben Hildebrand.
ตอนนี้เรากำลังตามหาเขาอยู่นะ ตอนนี้เรากำลังตามหาคุณอีริกอยู่ หนี Spinosaurus เจอ
Nobody
T-Rex
move a muscle.
ห้ามขยับ อยู่เฉยๆ บอกให้อยู่เฉยๆไง เจอกันแล้วอ่ะ เจ้า Spinosaurus กับ T-Rex นะ อุยตาย โอ้โหเฉียวเฉียวหัวไปหน่อยนึง เอ่อทุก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 คนกำลังอึ้งอยู่นะทำอะไรกันไม่ถูก
Was that about me?
เงียบ อ๋อแล้วเราจะทำอะไรได้เราก่อนอื่นเราต้องช่วยด็อกเตอร์แกลนก่อนนะคะ เอาดึงเขาออกมา ดึง เฮ้ อุ้ยสไปโนซอรัสย่ำขย่ำ T-Rex ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องเป็นพันธมิตรกับ T-Rex นะคะเพื่อช่วยโอ้เพื่อช่วยเขามาขุด จึก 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 จึกและประกอบ อันนี้ต้องใช้อะไรดึงนะคะดังนั้นคนที่ดึงได้รู้สึกว่าจะมีแค่คุณพอลเคอร์บี้นะโอเคคุณพอลค่ะดึงค่ะ หุ่นล่ะ จ้ะ โอ้โชคดีจังเลย มีน้องเป็ดโผล่มานะ เงียบ เงียบ ทีเร็กซ์บุกมากล่ะโอ้โหเหวี่ยงไปหูเกือบตายไม่ตายหรอกมันถึกขนาดนั้น โอ้โห ล้มอ่ะมีอะไรล้มลงมาแล้วแล้วเหมือนจะเป็น เป็นเป็น สะพานเราต้องข้ามสะพานไป ฮึบฮึบ จ้องกันมาทั้งสองคน และตรงนี้ ตรงนี้นะคะเราต้องใช้คุณ อูเดสกี้นะชื่อแปลกจังเลยเรากำลังตามหาอีกครึ่งของหัวใจ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลยขุดค่ะขุดเอ๊ะเราเจออะไรน่ะ เก็บขึ้นมา และ ต่อติด งึบและเราต้องทำอะไรต่อเหรอตรงนี้นะเหมือนจะเห็น เป็นเป้านะและเราต้องปาใช่ไหมอ๋อนี่ไงคุณอูเดสกี้ยิงได้นะยิง
It's okay. I don't think they
เฮ้ยเหมือนจะเจออะไรบางอย่าง ปากกับ ชั่ว และก็ หมุน ง้างงืบ
We better not miss.
Over to you, Doctor Grant.
โอ้ช เหมือนจะโชคไม่ดีหรือเปล่า นี่เป็นหน้าที่ของด็อกเตอร์แกนนะด็อกเตอร์แกนมานี่มา มาตาคุณแหละอึบ ตัด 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 ปุ้ง อ้อเข้าเป้า T-Rex เอาคืนบ้างแหละ โอ้โหเหวี่ยงอีกแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยงำ
Any ideas?
อ่ามีมีไอเดียอื่นไหม เดี๋ยวนะฮะ ผมก็ไม่รู้ฮะ ผมก็โอ้ผมก็มาพร้อมคุณนั่นแหละนะกระโดดขึ้นไปงึบ อันนี้คืออะไรเหรอ นี่คืออะไรเหรอ อ่าต่อยได้ด้วยอู้อู้และปากกอบ และ เอตรงนี้ล็อกนะคะ โอเค งั้นเรากระโดดขึ้นไปก่อน พัก หมุน หมุนจะหมุนหมุน อ้าวอ้าวอ้าวหมุนต่อสิครับอ้าวอ้าวอ้าวโดน <laughs> เต็มหน้าเลยอะ หมุนต่อคุณแกรนค่ะ หมุนต่อค่ะ หมุนต่อเรื่อยๆนะ หมุน ดึง หมุน ปัง ไม่ปังอะเอาใหม่ เนื้อดาดาดูดา โอ้โอ๊ยโดน <laughs> โดนดีดหน้าไปนะ ถึงกับมึนเล็กน้อย ว้าว ทำดีมาก โอ้ ตอนนี้เราต้องเป็น T-Rex เงียบงับปากแม่ง เงียบ อาจารย์ ลากเวียงพังพัง
Let's move while they're both busy.
ตอนนี้เราต้องเดินผ่านพวกเขาทั้งสองคนไปนะให้เขาสู้กันต่อไป เป็นความคิดที่ดีมากค่ะ และจบไปอีก chapter หนึ่งแล้วนะคะ chapter Spinosaurus versus T-Rex ค่ะ ไม่จุใจต่อกันอีก part ค่ะ ต่อกันอีก chapter ค่ะ พูดผิด <laughs> chapter นี้นะคือ The Crash Site ค่ะ
Find him. You listening to me?
ตอนนี้ เราต้องตามหาเขานะที่รัก
We're gonna find him.
มองโลกในแง่ดีนะ อีริกอาจจะยังรอดอยู่ก็ได้
All right, I can shoot that down.
นะ ตอนนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ ขอเดินสำรวจแป๊บหนึ่งเลย ฮึ เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ นี่ไงเดี๋ยวหน้ามีใครสามารถปาได้อีกไหม มีคุณอูเดสกี้นะ มา ยิง อึบอึบอึบเหล่งยิง
Can you get across to the wreckage?
เย้ เหมือนมีอะไรร่วงลงมานะ และประกอบเป็น อันเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ต้องให้คุณอแมนด้านะในการกระโดด เพราะเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่กระโดดสูงที่สุดไม่ถึงน่ะ อือมันสูงได้อีกนี่นะ รวบรวมพลังลมปราณและกระโดดจุ๊บ รวบรวมพลังลมปราณ อะจุบจุบจุบอะดะว้าเลอะเลยนะ <laughs> โลกไปหน่อยเอาใหม่นะ โดด อึบอึบอึบถึงแล้วอู้หูยากจริงๆฮึบกระโดดไปนู่นโอ้โหเกือบนะคะเกือบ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  แล้วก็ต้องข้ามสะพานไปโอ้โหอย่าหยุดกลางทางสิคะ
Whoa.
ว่าเสียว
Phew. Hey, there's some luggage stuck up here.
เฮ้ยตอนนี้เรา
Someone will need to cut it down.
ต้องช่วยคุณอูเดสกี้ขึ้นมาให้ได้นะ เย่ และเราต้องใช้คุณอลันแกนด้วยนะในการใช้คัตเตอร์ ตัด คุณแกรนขึ้นมาเลยค่ะโดดขึ้นมา และก็เฉือนเจือนมัน
Look out!
ชั่ว โอ้ยระวังนะคะ เอ๊ะ มีของร่วงลงมาสุดยอดไปเลยงั้นเราลงไปข้างล่างแบบนี้น่า เจอเข้ากับ ต้องให้คุณอูเดสกี้อูเดสกี้ มานี่
Let's see what else there is around here.
ดูรอบๆสิเผื่อจะมีอะไรบอกเดินวนเป็นวงกลม และ
Can you do something with these, Doctor Grant?
เอ่อ
Huh?
ต้องใช้คุณอลันแกนนะในการไขปริศนาคุณอลันแกนต่อปัดโธ่แค่แทมโบลีนนะแหมต้องถึงกับใช้คุณอลันแกนเลยเหรอมีอะไรอีกไหมไม่มีเลยเหรอ โอเคข้างล่างไม่มีอะไรนะเราต้องขึ้นกันไปข้างบนแหละมา ดึงต่อยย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 อย ปะจุปะจุปะจุสูงไปนิดนึงเอาใหม่ อึบอึบหนึ่งสองสามสี่บรับง่ะ ต่อย ต่อ ต่อติดต่อติด ตุ่ม
I guess I'm up next.
เฮ้แล้วใครจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ที่นี่เป็นตาของเด็กน้อยบิลลี่นะในการปีน วูบซ่า
Hey, there's a parasail up here.
เฮ้ ข้างบนมีอะไรด้วยนะเดี๋ยวดูก่อน
Fly one of those. Maybe, long as the sail's not torn.
บ้าเหรอเราไม่มีปีกเราจะบินไปได้ไงนะเราต้องเราต้องบินข้ามฝั่งไปค่ะซึ่งคุณ ดี เอ็น เอ แนะนำว่าคุณบิลลี่นะมีพาราชูตนะในการบินนั่นเอง โหไหนวะโชว์ โชว์หน่อย ไม่อู้อู้กับล่วง คุณบิลลี่โชว์พาราชูตของคุณสิ สิ บิน บ้าปะตะปะปะโอ้ มันบินอย่างนี้นะเป็นการบินครั้งแรกของนัทขออีกรอบนะคะค่อนข้างจะเป็นมือใหม่หัดบิน <laughs> ตรงหน่อย ทำไมมัน ทรหดอดทนได้ขนาดนี้นะเกมนี้ chapter นี้ ใช้ความสามารถ อึบอึบบิน บินห้ารอดแล้ว
I guess I can then.
สุดยอดไปเลยอีหนู และก็ต้องดันนะดัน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 
Can you use that?
ลงไป แล้วก็ใช้ใครสักคนนะคะที่อยู่ข้างล่างในการ ประกอบประกอบสิ สวดยอดไปเลยนะ เป็นความคิดที่ล้ำมาก <laughs> เอ๊ะ เอาเลยค่ะ ดึง มันลงมา
Thanks, Mister Kirby.
Oops ขอบคุณนะมิสเตอร์เคอร์บี้ และตอนนี้เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อยบินขึ้นมา ฮ่า อย่างกับไอรอนแมนนะ สุดยอด อุ๊บ คุณเคอร์บี้ ไม่พ้นนะ เราต้องใช้เจ้าพาราชูตอีกรอบหนึ่งค่ะ ฮึบฮึบว้า
Can you find something to make a bridge?
สวยงาม
Let me look.
เฮ้ มีอะไรที่พอจะเป็นสะพานเชื่อมได้ไหม เดี๋ยวนะผมหาอยู่ ปากก็เป็นตริง มันคืออะไรเหรอ หมุนสิหมุน เอาหมุน หมุน หมุน เป้ง อ่ากลายเป็นสะพานแล้วนะ เรียบร้อย โรงเรียนจีน คุณอลันสแกนมาเร็ว ต่อย และก็เจือนมันเลย ฮ่า เรียบร้อย สุดยอด ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หรือเปล่า อีริก ต้องใช้คุณ พออีกแล้วในการ ดึง เปิดประตูอด เอ
That's his life vest.
๊ ว้าว ตอนนี้เราเจออะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ อึ๊บ โอ้ คุณอูเดสกี้มีบทบาท เดินออกมา ร่องรอยมันบอกว่ามาทางนี้ และว้าวว้าวว้าว
There's a video camera.
อู้เราเจอกล้องวิดีโอนะ
It's pretty beat up, though.
ประกอบทริง เฮ้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ เรามาถึงตรงนี้แล้วตรงอ่าว ฮู้ แหมกินป๊อปคอร์นสบายใจ พอตอนนี้เราอยู่รอด ผมเชื่อว่าเขายังอยู่ ผมเชื่อว่าเขายังอยู่ ตอนนี้เราเจอหลักฐานชิ้นหนึ่งนะคะ คือคลิปวิดีโอนั่นเองว่าอีริก ตอนเนี้ยน่าจะอยู่ในเกาะนี้แหละ แต่เราต้องตามหากันต่อไปค่ะ เอาล่ะ จบไปนะคะกับ Chapter The Crash Site ค่ะ ใน Part สิบเอ็ด กับเกม Lego Jurassic World ค่ะ สำหรับใครนะที่อยากดูคลิปเกมนี้ต่อนะ อย่าลืมค่ะ เป็นกำลังใจให้นัทนิดนึง กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้นัทด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมค่ะ Subscribe Noriko Channel เพื่อจะไม่พลาดเกมใหม่ๆ หรือคลิปใหม่ๆ ตลอดเวลาเลยนะคะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ค่ะนะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน part หน้าค่ะ ไปละ see ya บ๊ายบายค่ะ